บางโพนะ ดูและทำตาม ขอเปลี่ยนตัวมีการเกี่ยงกันซะแล้วตัวไหนบอกมาสิ อ้าวขอบคุณมากครับเชิญสาวบางโพ ใช่
ผมกดผิดคนพี่
ขอขอสักคนได้ไหมเต้นให้ให้ให้นันดูมันไม่ยากหรอกแค่สาวบางโพนี่มาเถอะมา อุ้ยทำไมแดนเซอร์มันกลัวกันจังวะอาจารย์ขอจังหวะเอาขอสาวบางโพมาครับเต้นให้ดูดูนะดู แม่แม่ครับแม่แม่คิดว่านันจะทำได้ไหมครับ
ชื่อ
ได้ไหมฮะ
ขออีกสักคนได้ไหม
ขออีกสักคน จะดูความแตกต่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะมาเชิญตัวเล็ก เออหนูก็ได้เต้นแบบเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกหนูจะได้มีเงินไปซื้อไอ้นีเวียทาจักรแล้ลูก อ่ะสาวบางโพอีกรอบหนึ่งดูความแตกต่างของทั้งคู่ ขอบคุณมากเลย ท่านี้คงจะง่ายกว่า อ่ะนั่น
โอ้สุดสุดยอดพี่ ฮะ
แยกขาออกแยกขาออก แยกขาออก
อ่ะ บรรยากาศบรรยากาศ
ย่อตัวสาวบางโพมา อย่างนี้มา
เดี๋ยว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 พี่ ผมพี่จังหวะไม่ได้หรอพี่ แหม
เนี่ยน้อง
มันจังหวะไม่ได้อะพี่
น้องเขาเป็นคนที่อายนะครับ
จริงครับ
เขาอายแต่เขาไม่คิดว่าผมจะอายไหมเวลาผมทำให้เขาดูอะ
พี่ประสบการณ์เยอะกว่าพี่ไม่อายสิ
ประสบการณ์เยอะก็ไม่ใช่ว่าพี่จะทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ช่วงนี้ก่อนก่อนจะถึงช่วงท้ายๆมีแม่อยู่ท่านหนึ่งต้องการกำลังใจอย่างมาก
ครับ ครับ
อันนี้ต้องขอร้องด้วยคืออยากจะให้ร้องเพลง ใจสารภาพแต่เป็นสามชานะ แม่คือแม่ป่วยแม่ป่วยตอนนี้แต่ว่าแม่ดีขึ้นเพราะว่าได้กำลังใจจากแม่แม่ด้วยกันแล้วก็โดยเฉพาะจากน้อง
สามชาตินะครับพี่
ก็เลยขอเป็นใจสารภาพแต่ไม่อยากฟังซึ้งๆอยากจะฟังแบบสามชา
ภาษาสามนี่ไม่รับประกันครับ
อ่ะ
ว่าว่าจบไม่จบนะ
ไม่เป็นไร จบไม่จบไม่เป็นไรแต่ว่าเพลงนี้คือเป็นเพลงถือว่าแทนกำลังใจ ให้กับทำไมเพลงแทนกำลังใจไม่เอาเพลงช้าก็แม่
เออเดี๋ยว ผมก็เลยคิดอยู่เนี่ย
อย่าสาใจสารภาพมันไม่ให้กำลังใจตรงไหนแต่แม่อยากฟัง
ถ้าไอ้ถ้าถ้าไอ้เพลงนึงได้อยู่ถ้าเพลงอะไรนะ
อ่า
อ่ะขอโทษที่ขอโทษที่คิดถึงอันนั้นได้อยู่
ขอโทษที่คิดถึง
ใช่อันนี้สามชาติได้แต่ใจสารภาพผมไม่เคยร้องสามชาตินะไหมนะ
ได้ เอาอย่างนี้เอาขอโทษที่คิดถึงเป็นสามชาติแต่ว่าใจสารภาพเดี๋ยวเอาเวอร์ชันปกติแบบสั้นๆสักช่วงหนึ่ง
โอ้ คือไม่อีกหนึ่งเพลง
อ่า
โอเค
ครับผมอาจารย์ครับขอใจสารภาพเป็นจังหวะสามชาติครับผมแต่มีท่าเต้นเพลงนี้
ผิดเพลงครับ
อะไรนะเพลงไหน
ขอโทษที่คิดถึงครับพี่
อ๋อขอโทษที่คิดถึง
อ่ะลองไม่ลองใจสารภาพแบบสามชาติไหมล่ะ
มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
โอเคงั้นงั้นพี่ร้องเลย
เอาเอางี้กันเลยขอโทษที่คิดถึงให้แม่ก่อน
อ่ะอาจจะใจสารภาพพอดี
อืมเนี่ยเป็นเป็นนักร้องที่เก่ง
อ่ะ
พิธีกรอย่างเงี้ย
อาจารย์อยากอยากฟังอยากฟัง
มันขึ้นยังไง
ใจสารภาพนะ แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน
สามชามา
เดี๋ยวผมตอบพี่นะผมจะฟังจังหวะพี่ด้วย
แค่เพียงสมมติที่หยุดคบกัน มันคีย์ไหนวะเนี่ย ไม่ผมผมห่วงคีย์อยู่ตอนนี้ แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน มันก็ยังเอ๊ะคนละคีย์กันอยู่ดี เอาเอางี้เอาเอาเพลงนี้ก่อน
แค่แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน
ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องคีย์ คีย์นั้นคีย์นั้น
พี่พี่ผม
อ่า
พี่ผมพี่ไหนครับพี่
เอางี้นานขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่ช่วย
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน
เออ
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
อีกนิดนึงไปเรื่อยๆ
ถ้าในความจริง สองเรามีทางห่างไกล ผลลัพธ์ที่เธอกับใจ ก็คงเหมือนได้จากกัน
อะไรนะเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดหยุด เราไม่ได้แล้วพี่ จะบอกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ จังหวะไม่ได้ก็เอาอะไรนะเพลงของแม่ เพลงอะไรนะขอโทษที่คิดถึงครับอาจารย์ ขอโทษที่คิดถึงครับผม มอบให้กับแม่ๆนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับผมเพลงไหนได้มากได้น้อยไม่เป็นไรเนาะถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับผม อย่ามองตาพี่แบบลอยๆกันสิ อย่าคิดว่าพี่พึ่งได้ทุกอย่างไม่เอา <laughs> พี่เองเอาตัวไม่รอด